หลังจากที่พระเอกเข้าไปชกหน้าฟาบีตำรวจก็มาตามตัวพระเอกที่บริษัท ซึ่งฟาบีนั้นก็แจ้งความดำเนินคดีกับพระเอก ทุกคนนั้นก็งงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นางเอกก็เป็นห่วงพระเอกมากก็เลยเข้าไปหา แต่ว่าพระเอกก็บอกนะครับว่ามันไม่มีอะไรหรอก เขาจัดการเรื่องนี้ได้ แล้วพระเอกก็ตามตำรวจไปส่วนทางด้านนางเอกไลลาแล้วก็เอมเร่ก็เป็นห่วงพระเอกมากครับก็เลยรีบตามไปที่สถานีตำรวจและเมื่อไปถึงนางเอกก็กังวลใจอย่างมากเพราะว่าตำรวจก็ยังไม่อนุญาตให้เธอเข้าพบพระเอกได้เอมเร่ก็เป็นห่วงเหมือนกันครับก็เลยโทรไปหาฟราบีเพื่อจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งในตอนนี้ฟราบีนั้นก็อยู่กับไอรินด้วยครับและทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนการที่ไอรินกับฟราบีวางเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วและเมื่อฟาบีเห็นว่าเอมเร่โทรมาเขาก็ไม่รับสายเอมเร่ก็เลยโทรไปหาไอรินแทนครับและเอมเร่ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ชายของเขาถึงถูกจับแบบนี้ไอรินก็เลยแกล้งตีหน้าซื่อนะครับว่าไม่รู้เรื่องแล้วเธอก็บอกนะครับว่าเธอจะช่วยคุยกับฟราบีให้ซึ่งเอมเร่เองก็ยังไม่ไว้ใจไอรินครับเพราะกลัวว่าเธอจะซ้อนแผนอะไรเขาอีกแต่ว่าไอรินก็ได้บอกว่าเธออยากจะช่วยจริงๆนะแล้วเธอก็จะไปคุยกับฟราบีให้ช่วยในเรื่องนี้ซึ่งหลังจากพูดจบไอรินก็วางสายไปและหลังจากนั้นนางเอกก็สามารถเข้าไปหาพระเอกได้ครับนางเอกนั้นก็ร้องไห้เสียใจแล้วก็เป็นห่วงพระเอกมากที่ต้องถูกขังไว้แบบนี้แต่ว่าพระเอกก็ยืนยันครับว่าเขาไม่เป็นอะไรไม่ต้องห่วงนางเอกก็ได้ขอโทษพระเอกเพราะว่าปัญหาระหว่างพระเอกกับฟราบีมันก็มีจุดเริ่มต้นมาจากเธอเองแต่ว่าพระเอกก็บอกนะครับว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยตอนนี้เขาอยากจะให้นางเอกแล้วก็ทุกคนเนี่ยกลับไปก่อนนางเอกก็ตกลงตามนั้นแล้วก็เดินออกมาซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินออกจากสถานีตำรวจบรรดานักข่าวก็มารุมสัมภาษณ์เอมเร่ถึงเรื่องที่พระเอกถูกจับนะครับเอมเร่ก็เลยต้องอยู่รับหน้านักข่าวไปก่อนและก็ให้ไลลากับนางเอกกลับไปที่บริษัทส่วนทางด้านพระเอกก็ได้แต่นั่งรออยู่ในห้องขังเพื่อรอทนายครับจนในที่สุดทนายก็มาถึงตำรวจก็เชิญพระเอกออกไปให้ปากคำด้วยฟราบีนั้นก็ได้ฟ้องพระเอกในข้อหาทำร้ายร่างกายข่มขู่แล้วก็ทำลายทรัพย์สินครับทำเอาพระเอกนั้นก็โมโหจัดเพราะว่าฟราบีก็กล่าวหาเกินความจริงไปมากแถมฟราบีก็เป็นฝ่ายพูดยั่วยุจนทำให้เขาโมโหอีกด้วยทนายก็เลยต้องเข้ามาบอกให้พระเอกเนี่ยใจเย็นก่อนครับเพราะว่าคำให้การของพระเอกมันสำคัญมากถ้าเกิดพระเอกพูดไปด้วยอารมณ์มันอาจจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่านี้พระเอกก็เลยใจเย็นลงครับและก็มานั่งให้ปากคำต่อส่วนทางด้านบริษัทนั้นก็กำลังวุ่นวายอย่างมากที่อยู่ๆพระเอกโดนตำรวจจับนะครับทุกคนก็กังวลว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายจนทำให้บริษัทต้องล้มละลายหรือเปล่าซึ่งเดเรนก็พยายามควบคุมสถานการณ์เอาไว้และก็บอกให้ทุกคนนั้นกลับไปทำงานของตัวเองก่อนจากนั้นต่อมาเจด้าก็ได้มาที่บริษัทพระเอกเพราะว่าเธอรู้ข่าวนะครับว่าพระเอกถูกตำรวจจับก็เลยอยากจะมาถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างเดเรนก็เลยพาเจด้าไปนั่งคุยด้วยแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเดเรนก็เลยถามเจด้าว่าแม็กคินนอนเนี่ยยังไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมเจด้าก็บอกว่าเธอยังไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่หรอกเดเรนก็เลยสบายใจขึ้นและก็บอกกับเจด้านะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียบร้อยไม่ต้องห่วงซึ่งหลังจากนั้นเจด้าก็ได้กลับไป ส่วนทางด้านมูซาเฟอร์ที่เห็นข่าวพระเอกถูกจับเขาก็ดีใจครับแล้วก็รีบไปบอกแม่ตัวเองว่าพระเอกเนี่ยถูกกำจัดแล้วแม่ของมูซาเฟอร์เมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยรีบไปเยาะเย้ยแม่นางเอกทำเอาแม่นางเอกนั้นก็ถึงกับของขึ้นแล้วก็รีบไล่แม่มูซาเฟอร์ออกไปทันทีซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเอมเร่กับนางเอกแล้วก็ไลลาก็มาที่บริษัทแล้วก็บอกทุกคนนะครับว่าตอนนี้พระเอกจะต้องให้ปากคำก่อนไม่สามารถกลับมาทำงานได้แต่ว่าพระเอกก็ได้ฝากบอกให้ทุกคนเนี่ยทำงานแคมเปญของแมคคินนอนต่อไปก่อนไม่ต้องห่วงเขาซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ให้ปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยครับแต่ว่าเขาก็ยังคงถูกขังอยู่จนกว่าเรื่องทั้งหมดจะเคลียร์ได้และทางด้านนางเอกก็เป็นห่วงพระเอกอย่างมากเธอไม่คิดนะครับว่าเรื่องนี้มันจะทำให้พระเอกต้องลำบากและแม่ของนางเอกก็ได้โทรมาหานางเอกครับแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็ได้อธิบายให้แม่ของเธอฟังนะครับว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดแม่นางเอกก็บอกว่าอย่าให้พ่อของเธอรู้เรื่องนี้เด็ดขาดไม่อย่างนั้นเรื่องมันจะใหญ่กว่านี้แล้วแม่นางเอกก็วางสายไปและเจเจที่เห็นนางเอกคุยโทรศัพท์กับแม่แล้วก็นั่งเครียดจนร้องไห้เขาก็ได้รีบเดินมาหานางเอกแล้วก็ให้กำลังใจนางเอกด้วยนะครับต่อมาเมื่อถึงตอนเย็นนางเอกก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็นั่งจ่อยเลยครับแม่ของเธอก็นั่งจ่อยเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้พ่อนางเอกก็ยังไม่กลับมาบ้านทำเอาแม่ของเธอนั้นก็ประสาทเสียพอสมควรซึ่งหลังจากนั้นนางเอกกับไลลาก็ได้ไปหาไอฮานกับออสมานที่บ้านนางเอกได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังครับแล้วเธอก็ได้บอกว่าตอนนี้เอมเร่คงจะโทษเธอว่าเป็นต้นเหตุทำให้พระเอกนั้นถูกจับและไอฮานกับออสมานก็ได้บ่นออกมาครับว่าเอมเร่เนี่ยไม่มีสิทธิ์มาโทษนางเอกแบบนี้ที่เขาเองยังทำอะไรลับหลังพระเอกตั้งเยอะไลลาได้ฟังก็พยายามแก้ต่างให้เอมเร่ว่าเรื่องเนี่ยมันผ่านไปแล้วอย่าไปพูดถึงเลยเอมเร่ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่พอสมควรแล้วนะแต่ว่าออสมานกับไอฮานก็ยังคงไม่เชื่อใจเอมเร่อยู่ดีและออสมานก็ได้บอกว่าเรื่องนี้มันคงต้องไปถึงศาลและพระเอกต้องหาทางแก้ต่างให้กับตัวเองเพื่อจะให้พ้นผิดนางเอกเมื่อได้ยินว่าพระเอกต้องขึ้นศาลเธอก็เสียใจมากครับไลลาก็เลยบอกว่าพระเอกเนี่ยมีทนายที่เก่งและเขาจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้ทุกคนที่อยู่ตอนนั้นเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจนางเอกแล้วก็บอกให้นางเอกเนี่ยกลับไปพักผ่อนก่อนส่วนทางด้านเอมเร่ตอนนี้เขาก็เครียดครับแล้วก็เป็นห่วงพระเอกแต่ว่าทันใดนั้นเองแม่ของเขาก็โทรมาหาแล้วก็ถามเรื่องที่เกิดขึ้นครับเอมเร่ก็เลยบอกแม่ว่ามันไม่มีอะไรแค่เรื่องเข้าใจผิดแล้วแม่ของเขาก็เลยถามถึงข่าวที่พระเอกกำลังคบกับคนในบริษัทเอมเร่ก็บอกไปนะครับว่าใช่แล้วซึ่งในตอนนี้พระเอกกำลังคบกับคนที่ทำงานที่มีชื่อว่าซาเนมซึ่งพระเอกนั้นก็จริงจังกับเธอมากแม่ไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้แล้วหลังจากพูดจบแม่ก็ได้วางสายไปซึ่งในคืนนี้เองครับมันก็เป็นคืนที่ปวดร้าวทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกอย่างมากทั้งคู่นั้นก็ต่างคิดถึงกันนะครับนางเอกนั้นก็เสียใจที่เธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระเอกต้องมาถูกจับแบบนี้จนเธอนั้นก็ต้องนอนจับสร้อยที่พระเอกมอบให้จนเผลอหลับไปยันเช้าต่อมาในวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ตัดสินใจโทรไปหาฟราบีครับแล้วก็นัดเขามาคุยด้วยและเมื่อเธอไปถึงที่นัดเธอก็บอกกับฟราบีว่าขอให้ฟราบีเนี่ยเลิกยุ่งกับชีวิตของเธอกับพระเอกได้แล้วโดยแลกกับการที่เธอจะให้สูตรน้ำหอมฟราบีได้ยินแบบนั้นก็หูผึ่งเลยครับเพราะว่านี่ก็คือแผนของเขากับไอรินที่วางเอาไว้ และในตอนนี้นางเอกก็กำลังจะตกหลุมพรางของเขาแล้วฟราบีก็ตอบรับข้อเสนอนางเอกทันทีครับว่าเขาจะขายหุ้นคืนให้แล้วก็ถอนแจ้งความพระเอกด้วยเพื่อแลกกับสูตรน้ำหอมแต่ว่านางเอกก็ยังมีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อครับนั่นก็คือจะต้องไม่ให้พระเอกรู้เรื่องนี้เด็ดขาดฟราบีก็ตอบตกลงตามนั้นและก็นัดให้นางเอกมาเซ็นสัญญาอีกทีในวันพรุ่งนี้จากนั้นฟราบีก็ได้มาถอนแจ้งความพระเอก พระเอกก็งงนะครับแล้วก็ถามทนายว่าอยู่ๆทำไมฟราบีถึงถอนฟ้องเขา ทนายก็ได้บอกว่าไอรินน่าจะมีส่วนร่วม เพราะว่าทนายของฟราบีก็ได้โทรมาคุยเรื่องปล่อยตัวพระเอกแล้ว ซึ่งนี่เองมันก็เป็นแผนของไอรินกับฟราบีเหมือนเดิมครับ จากนั้นฟราบีกับไอรินก็ได้คุยกันนะครับ โดยฟราบีก็ได้บอกว่าเขาจะยกหุ้นส่วนของเขาที่มีอยู่ในบริษัทพระเอกให้กับไอริน ไอรินก็ได้บอกนะครับว่าต่อให้เธอมีหุ้นส่วน แล้วเธอไปที่บริษัทพระเอกก็จะไล่เธอเหมือนเดิม ฟราบีก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้ เพราะว่านางเอกจะช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับให้ เพราะเธอไม่อยากจะให้พระเอกรู้เรื่องข้อตกลงระหว่างเขากับเธออย่างแน่นอน ดังนั้นไอรินจะสามารถได้หุ้นไปโดยง่าย และก็ค่อยๆทำลายบริษัทของพระเอกทีหลัง ไอรินได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาครับ แล้วก็ตกลงดีลนี้กับฟาบีทันที จากนั้นพระเอกก็กลับมาที่บริษัททุกคนก็ต่างดีใจครับและก็ต้อนรับพระเอกเป็นอย่างดีที่ได้กลับมาแล้วแต่ว่าในระหว่างที่ทุกคนดีใจอยู่ไอรินก็เดินเข้ามาในบริษัทและก็บอกพระเอกนะครับว่าตอนนี้หุ้นของฟราบีโอนมาที่เธอแล้วทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นหุ้นส่วนของที่นี่พระเอกนั้นก็งงนะครับว่ามันเป็นไปได้ยังไงไอรินก็บอกว่าเธอแค่รู้จุดอ่อนของฟราบีแล้วก็ขู่ไปเล็กน้อยฟราบีก็เลยยอมถอนแจ้งความให้กับพระเอกและก็โอนหุ้นมาให้กับเธอพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจมากครับเพราะว่าปัญหาของฟราบีนั้นจบแต่ก็ยังมีปัญหาของไอรินเข้ามาอีกซึ่งนางเอกนั้นก็รู้นะครับว่าเรื่องราวมันไม่ใช่แบบนี้แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถพูดอะไรไปได้เพราะว่าเธอนั้นก็ไม่อยากจะให้พระเอกรู้เรื่องข้อตกลงระหว่างเธอกับฟราบีนั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยเอมเร่ก็ไม่พอใจมากครับที่ไอรินมาที่นี่ก็เลยเรียกเธอไปคุยด้วยแต่ว่าไอรินก็บอกว่าเธอได้หุ้นมาแบบชอบธรรมนะเอมเร่เมื่อได้ฟังเนี่ยก็ไม่เชื่อแล้วก็บอกนะครับว่าคนอย่างไอรินเนี่ยต้องมีแผนอะไรแน่ๆเอมเร่ก็เลยบอกกับไอรินว่าจะทำอะไรก็ได้นะแต่ให้เอาคลิปเสียงของเขามาแต่ว่าไอรินก็ไม่ยอมครับแล้วก็บอกว่ามันคือหลักประกันของเธอเธอให้ไม่ได้หรอกทั้งคู่ก็เลยเถียงกันอยู่สักพักและไลลาก็กำลังเดินเอาเอกสารมาให้เอมเร่ซึ่งเมื่อไอรินเห็นไลลาเธอก็เลยยื่นหน้าเข้าไปจูบกับเอมเร่ทันทีครับเพื่อจะให้ไลลาเห็นและเอมเร่นั้นก็ตกใจมากที่ไอรินทำแบบนี้เขาก็เลยผลักเธอออกไปครับแล้วก็บอกกับไอรินนะครับว่าอย่าเอาเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับเธออีกแล้วก็ให้ไอรินออกไปจากห้องทำงานของเขาซึ่งไลลาที่เห็นภาพนั้นก็เสียใจอย่างมากเธอนั้นคิดมาตลอดนะครับว่าเอมเร่กับเธอจะไปด้วยกันได้และต่อจากนี้ไปเธอก็จะสนใจกับคนที่เห็นค่าของเธอเท่านั้นไลลาก็เลยโทรไปหาออสมานทันทีครับและในตอนนี้ออสมานก็ได้รับงานสายนักแสดงเต็มตัวแล้วแล้วก็กำลังถ่ายซีรีส์เพิ่มไลลาก็ได้แสดงความยินดีด้วยออสมานก็เลยชวนไลลาให้มานั่งเล่นด้วยกันในคืนนี้ซึ่งไลลาก็ตอบตกลงที่จะไป และพอตกกลางคืนออสมานกับไลลาก็ไปนั่งกินข้าวด้วยกันนะครับและในระหว่างที่คุยกันอยู่มันก็ได้มีหญิงกลุ่มหนึ่งเข้ามากรีดการ์ดออสมานกันใหญ่แล้วก็ขอถ่ายรูปครับออสมานก็ดีใจมากที่มีคนชื่นชมและจำเขาได้และผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยก็ยังหันมาขอให้ไลลาถ่ายรูปให้เธอด้วยพวกเธอคิดว่าไลลาคือแฟนของออสมานครับไลลาก็เลยเอออไปตามนั้นแล้วก็ถ่ายรูปให้ซึ่งเมื่อถ่ายเสร็จไลลาก็ได้แสดงความยินดีกับออสมานแล้วก็บอกนะครับว่าต่อไปจะต้องมีสาวๆมาสนใจเขาแน่ๆแต่ว่าออสมานก็ได้บอกว่าเขาต้องการให้มีผู้หญิงแค่คนเดียวเท่านั้นที่สนใจเขาโดยเขาก็ได้มองไปที่หน้าของไลลาครับช็อตนี้ทำเอาไลลานั้นก็ยิ้มแบบเขินสุดๆจากนั้นไลลากับนางเอกก็ได้กลับไปที่บ้านโดยพวกเธอก็ได้พบนะครับว่าแม่ของเธอเตรียมทำกับข้าวใหญ่โตและก็มีของโปรดของพ่อเธออยู่ด้วยแต่ว่าพ่อของเธอก็ยังไม่ยอมกลับมาบ้านนางเอกก็เลยบอกนะครับว่าจะคุยกับพ่อให้และเมื่อนางเอกไปถึงก็พยายามจะง้อพ่อนะครับจนในที่สุดพ่อของเธอก็ยอมคุยด้วยและพ่อของเธอก็ยอมให้อภัยแล้วเขานั้นไม่ได้โกรธที่นางเอกทำให้ต้องอับอายจากคำนินทาของชาวบ้านแต่ว่าเขานั้นเป็นห่วงนางเอกมากกว่ากลัวว่าจะเจอคนไม่ดีแล้วพ่อนางเอกก็เลยถามนางเอกว่าลูกเจอคนที่ปกป้องลูกได้ตอนฟ้าร้องแล้วใช่ไหมนางเอกนั้นก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าทางน้ำตาครับพร้อมกับบอกนะครับว่าเธอได้เจอแล้วพ่อของเธอนั้นก็สบายใจขึ้นนางเอกก็เลยขอให้พ่อเนี่ยกลับไปบ้านนะแต่ว่าพ่อของเธอก็ยังไม่หายโกรธแม่นางเอกครับก็เลยจะขออยู่ที่นี่ต่อนางเอกนั้นก็เข้าใจแล้วก็เลยปล่อยพ่อของเธออยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วเธอนั้นก็กลับบ้านไปคนเดียวซึ่งเมื่อมาถึงที่บ้านแม่นางเอกก็ถามนะครับว่าพ่อของเธอกลับมาด้วยหรือเปล่านางเอกก็บอกว่าไม่แม้จะบอกว่ามีของโปรดรออยู่ที่บ้านก็ตามพ่อก็ยังไม่มาแม่ของเธอได้ยินแบบนั้นก็เลยหมดความอดทนครับโดยแม่นางเอกก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าพ่อนางเอกจะทำอะไรก็แล้วแต่เลยเธอจะไม่สนใจแล้วแล้วเธอก็เดินขึ้นห้องนอนไปทันทีซึ่งหลังจากนั้นนางเอกกับไลลาก็ได้มานั่งคุยกันนะครับโดยไลลาก็ได้บอกว่าเธอเห็นไอรินกับเอมเร่จูบกันที่ออฟฟิศนางเอกได้ยินก็ตกใจมากครับซึ่งไลลาก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยไม่ให้อภัยเอมเร่เด็ดขาดที่ทำแบบนี้แล้วเธอก็คิดว่าจะลองให้โอกาสออสมานด้วยนางเอกได้ยินแบบนั้นเธอก็ดีใจมากครับแล้วก็เชียร์ให้ไลลาเนี่ยลองคบกับออสมานดูสิแล้วนางเอกก็ได้เล่าให้ไลลาฟังนะครับในเรื่องที่เธอเนี่ยให้น้ำหอมกับฟราบีไปแต่ว่าเรื่องที่ไอรินมาที่บริษัทและบอกว่าได้หุ้นมาจากฟราบีนั้นเธอไม่รู้เรื่องมาก่อนเธอคิดว่าไอรินต้องมีแผนแต่ว่าตอนนี้เธอไม่สามารถบอกความจริงกับพระเอกได้ขอเวลาให้เหมาะสมกว่านี้แล้วเธอจะเป็นคนบอกเขาเองซึ่งในคืนนั้นเองนางเอกก็ได้นั่งเตรียมน้ำหอมที่จะเอาไปมอบให้กับฟราบีในวันพรุ่งนี้จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นครับพ่อกับแม่นางเอกก็เถียงกันแต่เช้าทำเอานางเอกกับไลลาก็เลยต้องรีบชิ่งออกจากบ้านและเมื่อถึงบริษัทพระเอกก็เข้ามาทักทายนางเอกและก็บอกกับทุกคนนะครับว่าวันนี้เนี่ยมาลุยงานให้เสร็จกันดีกว่าและเขาก็ได้เข้าไปหอมที่ซอกคอของนางเอกและก็บอกนะครับว่ากลิ่นของคุณทำให้ผมแทบบ้าก่อนจะเดินไปทำงานต่อแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เรียกทุกคนมาประชุมงานกันนะครับเพื่อเตรียมเสนอในวันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นก็ตั้งใจเตรียมงานกันอย่างแข็งขันและพอประชุมเสร็จนางเอกก็ได้บอกกับพระเอกว่าเธอจะขอกลับบ้านเพื่อไปช่วยคุยกับพ่อแม่ของเธอให้คืนดีกันก่อนแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเธอจะไปหาฟราบีครับเพื่อเอาน้ำหอมไปให้ซึ่งเมื่อเธอไปเจอกับฟราบีครับเธอก็ได้ยื่นน้ำหอมพร้อมกับสูตรให้ และเมื่อฟราบีได้ดมกลิ่นน้ำหอมนางเอกที่สื่อถึงความกล้าหาญเซ็กซี่และก็มีความไร้เดียงสาเขานั้นก็พอใจอย่างมากครับและก็ให้นางเอกเนี่ยเซ็นสัญญามอบสิทธิ์การขายน้ำหอมให้กับเขาแล้วนางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าเธอไม่พอใจที่ไอรินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่คุยกันไว้ฟราบีก็เลยบอกว่าเขาทำตามที่นางเอกขอแล้วไม่ว่าจะถอนแจ้งความหรือโอนหุ้นคืนให้อย่าพยายามถ่วงเวลาเขาดีกว่ารีบเซ็นให้เสร็จเถอะซึ่งนางเอกก็ได้ใช้ความคิดอยู่สักพักก่อนที่จะเซ็นสัญญานั้นแล้วก็บอกกับฟราบีไปนะครับว่าหลังจากนี้หวังว่าเธอจะไม่เจอหน้าเขาอีกก่อนจะเดินจากไปส่วนฟาบีนั้นก็แอบพูดเบาๆอยู่คนเดียวนะครับว่ามันก็ไม่แน่นะเราอาจจะได้เจอกันอีกจากนั้นเมื่อนางเอกกลับมาที่บริษัทพระเอกก็ได้ชวนนางเอกออกไปข้างนอกและเขาก็พาเธอไปที่ชายหาดแห่งหนึ่งซึ่งเขามักจะมาที่นี่ในตอนเด็กแล้วก็ขออธิษฐานให้พ่อกับแม่ของเขาคืนดีกันนะครับเขาก็เลยอยากจะให้นางเอกอธิษฐานดูบ้างเผื่อว่าพ่อกับแม่นางเอกจะคืนดีกันแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใช้เวลากันอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขตัดภาพมาแถวบ้านนางเอกครับตอนนี้ก็มีรถหรูสีดำปริศนาคันหนึ่งมาจอดเสียและคนที่ลงมาจากรถก็คือคุณนายไฮโซคนหนึ่งแจ็คคาวเห็นว่าเป็นคนรวยครับก็เลยคิดว่าจะหาผลประโยชน์จากเธอได้แต่ว่าไฮโซคนนี้ก็เห็นว่ามีบ้านประกาศขายอยู่ก็เลยไปถามมูซาเฟอร์ครับมูซาเฟอร์ก็เลยแนะนำให้ไปคุยกับแม่นางเอกที่ร้านขายของซึ่งดูเหมือนว่าแม่นางเอกจะไม่ค่อยชอบหน้าไฮโซคนนี้เท่าไหร่ด้วยและหลังจากนั้นแม่ของมูซาเฟอร์ก็มาร่วมคุยด้วยครับเพื่อจะไม่ให้แม่นางเอกได้หน้าจากคนรวยเพียงคนเดียวก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นแต่ว่าอยู่ๆไฮโซคนนั้นก็ตกใจแมวแล้วก็เตะถ้วยอาหารแมวที่วางอยู่ทิ้งนางเอกที่เพิ่งกลับมาเห็นก็เลยเข้าไปต่อว่าไฮโซซะชุดใหญ่แล้วก็บอกนะครับว่าต่อให้รวยแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาทำตัวแบบนี้ไฮโซนั้นก็ตกใจครับก็เลยรีบขึ้นรถกลับทำเอานางเอกนั้นก็หงุดหงิดอย่างมากจากนั้นในวันต่อมาก็ถึงวันที่บริษัทพระเอกจะต้องนำเสนองานของแมคคินนอนนะครับซึ่งนางเอกก็ต้องเป็นคนนำเสนองานนี้นางเอกนั้นก็ตื่นเต้นอย่างมากจนเมื่อถึงเวลานำเสนอนางเอกก็พยายามอย่างเต็มที่จนในที่สุดแมคคินนอนก็พอใจอย่างมากและก็ตกลงร่วมงานกับบริษัทพระเอกทุกคนในบริษัทก็เลยชื่นชมนางเอกอย่างมากครับที่เสนองานได้ดีแม้แต่เดเรนที่ในตอนแรกไม่พอใจนางเอกที่ได้เลื่อนขั้นตอนนี้เธอก็เริ่มยอมรับนางเอกมากขึ้นนะครับแถมยังชวนให้ทุกคนมาจัดงานเลี้ยงฉลองกันด้วยแล้วก็ได้ไปขอพระเอกว่าจะไปจัดงานเลี้ยงที่บ้านของพระเอกนะซึ่งพระเอกก็ยินดีอย่างมากและเมื่อถึงเวลาปาร์ตี้เดเรนก็ได้ชวนเจด้ามาด้วยครับซึ่งมันก็ทำให้นางเอกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะเธอก็เลยพยายามแสดงตัวว่าเป็นคนรักกับพระเอกแบบเต็มที่และทันใดนั้นเองก็มีเสียงกดกริ่งที่หน้าประตูดังขึ้นนางเอกก็เลยอาสาไปเปิดประตูให้ครับและเมื่อเปิดประตูออกมานางเอกก็พบว่าเป็นไฮโซคนที่เธอมีเรื่องด้วยนางเอกนั้นก็ตกใจแล้วก็ถามไปนะครับว่าป้ามาทำอะไรที่นี่แล้วทั้งคู่ก็ปะทะคารมกันอยู่สักพักจนพระเอกได้ยินเสียงดังก็เลยเดินออกมาดูด้วยตัวเองนะครับว่าใครมาและเมื่อพระเอกเห็นไฮโซคนนั้นเขาก็อึ้งก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมานะครับว่าแม่แล้ว อี พี ที่ ยี่สิบหก ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ นางเอกได้ตัดสินใจให้น้ำหอมกับฟาบีไปแล้วนะครับเพื่อจะช่วยพระเอกซึ่งเธอก็ต้องปิดบังเรื่องนี้ด้วยมันก็เลยทำให้เธอนั้นอึดอัดที่ต้องโกหกพระเอกอีกครั้งแถมในตอนนี้ก็ยังมีตัวละครใหม่ที่โผล่เข้ามาอีกนั่นก็คือแม่ของพระเอกแล้วเรื่องราวต่อจากนี้ไปมันจะวุ่นวายแค่ไหนก็คงต้องร่วมรุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และก็กด subscribe ใน YouTube ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ